พิกัดกีฬาในช่วงเช้านะครับวันนี้อยู่กับผมขจรชัยเพชรรัตน์ครับไปเริ่มต้นกันที่การแข่งขันฟุตบอล FA ครับรอบ 3 นะครับคู่น่าสนใจอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรดดิ้งปรากฏว่าเป็นแมนยูที่ถล่มไป 4-0 เลยนะครับ การแข่งขันฟุตบอลถ้วย FA ครับรอบที่ 3 นะครับเกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการ rotation นักเตะหลายตำแหน่งนะครับแต่ก็ไม่ทำให้แฟนๆผีแดงผิดหวังนะครับเอาชนะเรดดิ้งไปไม่ยากเย็น 4-0 นะครับโดยเจ้าถิ่นนั้นได้ประตูจากเวนรูนี่นะครับนาทีที่ 7 อองตรีมักซิอัลนะครับนาทีที่ 15 แล้วมาได้อีก 2 ประตูนะครับในครึ่งหลังจากเจ้าหนูมาคัสแรดฟอร์ดนะครับนาทีที่ 75 และ 79 จากผลการแข่งขันที่ผ่านมานะครับส่งผลให้รูนี่นี่โอ้โหยิงให้ผีแดงไปแล้วทั้งหมด 249 ประตูนั้น ถือว่าเทียบเท่ากับสถิติของเซอร์บ๊อบบี้ชาร์ลตันนะครับที่ทำเอาไว้ และครองสถิติดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของสโมสรร่วมกัน แต่ว่ารูนี่เองเนี่ย 31 ปีเท่านั้นครับก็ยังมีโอกาสเหมือนกันที่เจ้าตัวนั้นจะมีโอกาสแซงหน้านะครับสถิติของบ๊อบบี้ชาร์ลตันที่เคยทำเอาไว้นั่นเองนะครับส่วนคู่ระหว่างเอเวอร์ตันนะครับก็น่าสนใจอยู่ไม่แพ้กันนะครับเปิดสนามกูดิสันพาร์ครับการมาเยือนของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับเกมนี้เอเวอร์ตันได้คือประตูขึ้นนำไปก่อนจากโรเบลูลูกากูนะครับนาทีที่ 63 แต่หลังจากนั้นนะครับเกมก็พลิกกลับกลายเป็นเลสเตอร์ซิตี้ที่ยิง 2 เม็ดรวดนะครับแซงเอาชนะได้สำเร็จโดยการยิงของอาเมดมูซ่านะครับ2ประตูเลยนะครับเมื่อวันที่ผ่านมานาทีที่ 66 และก็ 71 นะครับจิ้งจอกสยามผ่านเข้าสู่รอบ 4 ต่อไปได้สำเร็จนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ถ้าคู่ไหนจบลงด้วยผลเสมอนะครับต้องไปเตะในนัด replay นะครับเพื่อหาผู้ชนะต่อไป